ด้วยโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ ตั้งอยู่ในเขตชุมชนตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงพยาบาลสงฆ์แห่งแรกในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายในการดูแลอุปถากพระภิกษุ และถือพร้อมในการดูแลประชาชน ด้วยพลังเครือข่ายที่เข้มแข็ง และด้วยการพัฒนาระบบบริการอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี โรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ ได้รับความไว้วางใจจากผู้รับบริการมาโดยตลอด จนปัจจุบัน ผู้เข้ารับบริการมาใช้บริการจำนวน หนึ่งพัน ราย มีผู้เข้ารับบริการผู้ป่วยนอกจำนวนกว่า แปดร้อย รายต่อวัน และผู้ป่วยใน สองร้อยห้าสิบ รายต่อวัน ซึ่งมีจำนวนผู้รับบริการมากขึ้น และสิ่งที่ตามมาก็คือ รถผู้รับบริการเพิ่มจำนวนขึ้น เช่นเดียวกันส่งผลให้การจราจรที่อยู่ในเขตพื้นที่ชุมชน และด้วยมีผู้คนมาอาศัยตั้งถิ่นฐานเพิ่ม ทำให้ชุมชนหนาแน่นเกิดความแออัด มีการใช้เส้นทางหน้าโรงพยาบาลเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางสัญจรไปมาของชุมชน และเป็นช่วงเวลาที่มีผู้รับบริการมาใช้บริการจำนวนมาก ทำให้เกิดการจราจรติดขัดกระจุกตัวเคลื่อนตัวได้ช้า จุดที่หนึ่ง ถนนหน้าโรงพยาบาลมีจุดสัญจรที่เป็นคอขวด ถนนค่อนข้างคับแคบ เกิดความแออัด มีการสัญจรด้วยความเร่งรีบ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง จุดที่สอง ถนนหน้าโรงพยาบาล ไม่มีทางม้าลาย สัญญาณไฟเตือนป้ายต่างๆที่ชัดเจน รวมถึงสิ่งที่จะช่วยทำให้ผู้ใช้เส้นทางลดความเร็วในการขับขี่ สำหรับให้ผู้รับบริการและเจ้าหน้าที่เดินข้ามอย่างปลอดภัย ซึ่งจะมีการเดินข้ามไปมาระหว่างวันเป็นประจำบ่อยครั้ง เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนน เพราะมีรถสัญจรค่อนข้างเร็ว จุดที่สาม บริเวณสามแยกถนนเส้นใหม่ ไม่มีสัญญาณไฟจราจร เพื่อหยุดชะลอรถจากทั้งสามเส้นทางในการสัญจรไปมาด้วยความเร่งรีบ จุดที่สี่ ถนนหน้าโรงพยาบาล บริเวณประตูเทพพนม เป็นทางโค้งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นมุมที่อับสายตาต่อการมองเห็นรถที่สัญจรฝั่งตรงข้าม โดยไม่มีป้ายชะลอรถและป้ายทางโค้งหรือสัญญาณไฟแจ้งเตือน และจุดที่ ห้า จุดกลับรถทางเข้าโรงพยาบาล เส้นระหว่างขาเข้าตัวอำเภอเมืองและขาออกไปอำเภอตระการพืชผล ซึ่งมีการชะลอกลับรถจำนวนมาก และรถที่สัญจรไปมาอย่างรวดเร็วเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง การจราจรที่ติดขัดส่งผลให้การเข้าถึงการบริการโรงพยาบาลในกรณีฉุกเฉินล่าช้า โรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ มีความมุ่งมั่นในการให้บริการประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนของเขตชุมชน และผู้รับบริการของโรงพยาบาล เพื่อความสะดวกและอุ่นใจในการเดินทางตลอดเส้นทาง ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์